Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม นำพาความสุขมาใส่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว เหลือแสนถึงฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด การที่คนเราจะมีบุญวาสนาได้นั้นต้องเป็นผู้ลงมือทำดีเองการที่เราจะหมดบุญวาสนานั้นเพราะลงมือทำชั่วเองความมีบุญวาสนาหรือความไม่มีบุญวาสนาใครทำให้ใครไม่ได้ถ้าไม่เคยรู้รสของเมตตามาก่อนว่าให้ความชุ่มชื่นแก่จิตใจเพียงไรลองนึกถึงเมตตาที่ได้รับจากผู้อื่นแม้สักครั้งเดียวในยามที่ปรารถนาความช่วยเหลือจากใครสักคนเป็นที่สุดเมตตาที่แท้จริงไม่มีขอบเขตคือไม่เลือกผู้รับไม่เลือกของเราของเขาไม่เลือกชาติศาสนาและไม่เลือกมิตรศัตรูโลกเย็นเพราะเมตตายิ่งโลกร้อนเมตตาหย่อนนี้เป็นความจริงที่ควรยอมรับและควรแก้ไขอันการแก้ไขนั้นก็ต้องไม่ไปแก้ผู้อื่นต้องแก้ที่ตัวเองแก้ตัวเองให้ยิ่งด้วยเมตตาหรือให้มีเมตตายิ่งขึ้นนั่นเองพระพุทธเจ้าตรัสว่าความสงบที่เกิดขึ้นจากการเจริญเมตตาชั่วขณะหนึ่งมีอานิสงส์มากมีผลมากถ้าใครที่ใจเป็นทุกข์จิตใจไม่ผ่องใสไม่อิ่มเอิบไม่มีความสุขใช้ธรรมะทั้งสองข้อ 1. รู้ละวาง 2. แผ่เมตตานำมาใช้ควบคู่กัน เมตตาเป็นความรักที่บริสุทธิ์เพราะปลอดอัตตาผู้มีเมตตาไม่ต้องการอะไรนอกจากความสุขของชีวิตอื่นเมตตาคือความรักที่ล้นออกมาจากจิตที่เต็มเปี่ยมไม่ใช่ความฟุ้งซ่านของจิตที่ขาดที่พึ่งเมตตาไม่หวังสิ่งใดๆเลย แม้แต่ความรักหรือความเข้าใจ ชีวิตคนเราเติบโตขึ้นมาดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความเมตตากรุณาจากผู้อื่นมาตั้งแต่เบื้องต้น คือเมตตากรุณาจากบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ถ้าไม่ได้รับความเมตตาก็อาจจะสิ้นชีวิตไปแล้ว เพราะถูกทิ้ง เมื่อเราเติบโตมาจากความเมตตากรุณา ก็ควรมีความเมตตากรุณาต่อชีวิตอื่นต่อไป ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทานศีลเมตตาและกตัญญูสาธุในธรรมทุกท่านเทินแล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ